ชายวัย 60 ปีนั่งอยู่ข้างเตียงของภรรยาในห้องพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเสียงเครื่องวัดชีพจรดังกึกก้องไปทั่วห้องทว่าไม่มีเสียงใดดังเท่ากับความเงียบระหว่างเขาและภรรยาที่นอนนิ่งไม่ไหวติงมาเกือบ4 เดือนแล้วสายตาของเขาจับจ้องไปยังหญิงสาวในชุดพยาบาลสีขาวสะอาดที่กำลังจัดเตียงให้ผู้ป่วยใบหน้าของเธอเย็นชาแต่แฝงด้วยบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เธอชื่อมีนาพยาบาลวัย 26 ปีที่ถูกย้ายมาประจำกะกลางคืนเมื่อ2 เดือนก่อนความบังเอิญเหมือนถูกจัดวางเมื่อมีนาเริ่มดูแลห้องผู้ป่วยพิเศษห้องนี้เป็นประจำเธอเริ่มคุยกับสามีของผู้ป่วยอย่างสุภาพใส่ใจแต่ไม่นานความสัมพันธ์ก็พัฒนาอย่างแปลกประหลาด คุณสุธีสามีวัย 60 ปีของผู้ป่วยเริ่มใช้เวลาที่ไม่จำเป็นในโรงพยาบาลมากขึ้นเขานั่งอยู่ข้างเตียงนานหลายชั่วโมงแม้จะรู้ดีว่าภรรยาไม่มีทางลืมตาขึ้นมาอีกครั้งง่ายๆสายตาเขาที่เคยมองภรรยาด้วยความรักกลับเริ่มเปลี่ยนเป็นความว้าวอนเมื่อหันไปมองพยาบาลสาวคนนั้น ในตอนแรกมีนาเองก็รู้สึกผิดความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่และญาติผู้ป่วยนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามแต่คุณสุธีไม่เหมือนใครเขาอบอุ่นพูดจานุ่มนวลและเหนือสิ่งอื่นใดเขาให้ความสนใจในตัวเธอมากกว่าชายหนุ่มในวัยเดียวกันเสียอีก คืนหนึ่งขณะที่ไฟในห้องดับลงเหลือเพียงแสงสลัวจากโคมไฟมุมห้องคุณสุธีเอื้อมมือไปแตะหลังมือของมีนาเบาๆสัมผัสนั้นไม่ได้หยาบโลนแต่มันสื่อความหมายเกินคำพูดมีนาไม่ขยับหนีและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่กำลังจะกลายเป็นโศกนาฏกรรม ทั้งสองเริ่มแลกเปลี่ยนข้อความนอกเวลางานมีบางคืนที่สุธีแกล้งบอกว่าลืมของไว้ในห้องเพื่อให้มีนาอยู่ต่อจนดึกขึ้นอีกหน่อยภายใต้กล้องวงจรปิดที่หมุนช้าๆและเจ้าหน้าที่เวรที่ง่วงงุนไม่มีใครสงสัยถึงความผิดปกติที่ค่อยๆก่อตัว แต่ในเงามืดของโรงพยาบาลที่ดูปลอดภัยนั้นความลับไม่มีวันเก็บซ่อนไว้ได้นาน พยาบาลอีกคนชื่อวรรณาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของมีนาวรรณาอายุมากกว่าและเป็นคนที่เคร่งในระเบียบเธอเริ่มจับตาดูทั้งสองคนโดยไม่ให้รู้ตัววันหนึ่งเธอบังเอิญเดินผ่านห้องผู้ป่วยพิเศษตอนดึกและเห็นคุณสุธีกับมีนานั่งใกล้กันอย่างผิดปกติมือของเขาวางอยู่บนต้นขาของหญิงสาวในชุดยูนิฟอร์มขาว วรรณาไม่พูดอะไรในตอนนั้นแต่เธอเริ่มเก็บหลักฐานและสิ่งที่เธอค้นพบก็คือข้อความแปลกๆในบันทึกเวรของมีนาการเปลี่ยนกะโดยไม่มีเหตุผลการใช้โทรศัพท์ในพื้นที่ห้ามใช้และที่สำคัญที่สุดคือกล้องวงจรปิดที่จับภาพคุณสุธีเข้าห้องพยาบาลในช่วงเวลาที่ไม่ควรอยู่ที่นั่นเลย ไม่กี่วันต่อมาภรรยาของสุธีเสียชีวิตอย่างกระทันหันรายงานการเสียชีวิตระบุว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแต่แพทย์เจ้าของไข้ก็อดสงสัยไม่ได้เพราะก่อนหน้านั้นอาการของเธอค่อนข้างคงที่ยังไม่มีสัญญาณว่าจะวิกฤตเช่นนั้น และเมื่อมีการขอชันสูตรศพจากทางครอบครัวของภรรยาที่อยู่ต่างจังหวัดเรื่องราวที่แท้จริงก็ค่อยๆคลี่คลาย ต่อได้เลยครับเมื่อคุณพร้อม ผลชันสูตรเบื้องต้นที่ส่งกลับมาจากนิติเวชเผยให้เห็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้มีสารชนิดหนึ่งตกค้างในระบบไหลเวียนเลือดของผู้ตายซึ่งปกติจะไม่พบในร่างกายเว้นแต่จะได้รับผ่านการฉีดเข้าเส้นเลือดโดยตรงมันเป็นสารที่ใช้ในห้องแลบเป็นยาระงับประสาทชนิดรุนแรงที่หากให้เกินขนาดแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถหยุดการทำงานของหัวใจได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยมากนัก เจ้าหน้าที่เริ่มสืบย้อนการเข้าถึงยาดังกล่าวภายในโรงพยาบาลและสิ่งที่น่าตกใจก็คือมีนาเป็นหนึ่งในบุคลากรไม่กี่คนที่มีรหัสผ่านเข้าสู่ห้องเก็บยาเฉพาะทางในชั้นใต้ดินแม้เธอจะไม่มีความจำเป็นต้องเข้าไปในเวลานั้นแต่ระบบแสดงการเข้าออกของเธอเพียงไม่กี่วันก่อนภรรยาของสุธีจะเสียชีวิต ตำรวจถูกเรียกเข้ามาอย่างเงียบๆไม่มีการตั้งข้อกล่าวหายังไม่มีการจับกุมมีเพียงการพูดคุยสอบถามอย่างไม่เป็นทางการซึ่งมีนาให้ความร่วมมืออย่างน่าประหลาดเธอยิ้มบางๆขณะตอบคำถามสีหน้าไม่แสดงความตื่นกลัวแม้แต่น้อยจิตใจเธอเหมือนเหล็กกล้าหรืออาจเป็นการแสดงที่แนบเนียนอย่างน่ากลัว ฉันไม่มีเหตุผลจะทำร้ายใครเธอกล่าวฉันรักในหน้าที่และฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกตั้งคำถามแบบนี้ แต่คำว่ารักในหน้าที่กลับขัดกับสิ่งที่กล้องวงจรปิดบันทึกไว้ภาพจากคืนหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนแสดงให้เห็นว่ามีนาและสุธียืนอยู่ในห้องพักเจ้าหน้าที่ชิดใกล้กันมากกว่าที่ใครควรจะยืนทั้งคู่จ้องตากันอยู่นานก่อนที่สุธีจะยื่นหน้าไปจูบเธอเบาๆบนหน้าผากแล้วเธอก็เอนศีรษะลงสบอกเขา เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงภาพนั้นต่อหน้ามีนาสีหน้าเธอเปลี่ยนเล็กน้อยราวกับเพิ่งตระหนักว่าทุกอย่างถูกจับตาอยู่ มันไม่เกี่ยวกับผู้ป่วยนะคะเธอพูดเบาๆเขาบอกว่าเหงาเขารู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีอะไรเหลือฉันแค่พยายามจะปลอบใจเขา แต่คำว่าปลอบใจกลับเป็นข้ออ้างที่เบาบางเกินกว่าจะแก้ต่างข้อสงสัยที่ก่อตัวแน่นขึ้นทุกขณะ ในขณะเดียวกันสุธีก็ถูกเชิญตัวมาสอบสวนเช่นกันเขามีทนายส่วนตัวเขาแต่งตัวเรียบร้อยสีหน้านิ่งเฉยเหมือนผู้บริสุทธิ์แต่ภายใต้ความสุขุมเยือกเย็นนั้นแววตาของเขากลับบ่งบอกถึงความสับสนเขาไม่ตอบคำถามใดโดยตรงมีเพียงคำพูดซ้ำๆว่าผมรักภรรยาผมผมไม่มีวันทำร้ายเธอ แต่ความรักแบบใดที่ผลักดันให้ชายคนหนึ่งตกหลุมรักหญิงสาวอีกคนขณะที่ภรรยานอนป่วยไร้สติอยู่ข้างๆเมื่อเจ้าหน้าที่ขุดลึกลงไปในประวัติของมีนาก็พบความจริงอีกข้อที่น่าตกใจยิ่งกว่าเธอเคยทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางภาคเหนือและเคยมีคดีผู้ป่วยเสียชีวิตอย่างปริศนาเช่นเดียวกันรายละเอียดถูกปิดไว้เนื่องจากไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่หลังเหตุการณ์นั้นเธอก็ลาออกและย้ายเข้ากรุงเทพ ทันที ในเวลาเดียวกันบัญชีธนาคารของมีนาแสดงยอดเงินโอนเข้าครั้งละมากผิดปกติหลายครั้งในช่วงเดือนที่ผ่านมาบางรายการมาจากบัญชีที่เกี่ยวโยงกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อตรวจสอบก็พบว่าเป็นธุรกิจที่สุธีมีหุ้นอยู่ เงินจำนวนมากความสัมพันธ์ต้องห้ามความตายที่น่าสงสัย ทุกสิ่งเริ่มพ้องกันเกินไปจนไม่อาจมองข้าม วันหนึ่งมีนายื่นใบลาออกด้วยมือของเธอเองไม่มีคำอธิบายไม่มีคำอำลาเพียงแค่ข้อความว่าขอบคุณสำหรับโอกาสทุกอย่างฉันขอจบหน้าที่ไว้เท่านี้แล้วเธอก็หายตัวไป ตำรวจติดตามเส้นทางการเงินของเธอและพบว่าเธอถอนเงินจำนวนหนึ่งออกมาเป็นเงินสดจากตู้ ATM หลายแห่งในช่วงคืนเดียวกันก่อนสัญญาณโทรศัพท์ของเธอจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยที่จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนสุธีหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันวางแผนฆาตกรรมโดยเจตนาแม้จะยังไม่มีหลักฐานแน่นหนาเพียงพอแต่การโอนเงินการมีส่วนร่วมกับผู้ต้องสงสัยหลักและพฤติกรรมที่ไม่อาจอธิบายได้กลายเป็นจุดที่ทำให้เจ้าหน้าที่มีเหตุผลเพียงพอจะควบคุมตัว เขาถูกควบคุมตัวระหว่างรอหลักฐานเพิ่มเติมจากห้องแลบรวมถึงผลจากเส้นผมของผู้เสียชีวิตที่อาจแสดงให้เห็นว่าสารพิษนั้นถูกสะสมในร่างกายอย่างต่อเนื่องมาหลายวันก่อนเสียชีวิต ในห้องขังสุธีเงียบไม่พูดอะไรอีกไม่มีคำให้สัมภาษณ์ไม่มีทนายแถลงมีเพียงเสียงถอนหายใจยาวในความเงียบที่แผ่ขยายทุกค่ำคืน แต่คืนนั้นเองตำรวจเวรสังเกตเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งซุกอยู่ใต้หมอนของเขาเป็นลายมือเขียนหวัดๆเพียงไม่กี่บรรทัด ถ้าเธอไม่ทำฉันก็ต้องทำเองฉันทนเห็นเธอนอนทรมานแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว กระดาษแผ่นนั้นเขียนด้วยลายมือที่สั่นไหวและมีรอยเปื้อนคล้ายคราบน้ำตาข้อความนั้นเหมือนคำสารภาพแต่ก็คลุมเครือเกินไปที่จะใช้เป็นหลักฐานเอาผิดได้โดยตรงเจ้าหน้าที่รวบรวมกระดาษแผ่นนั้นเป็นหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมสั่งเฝ้าระวังตัวสุธีอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง ในอีกมุมหนึ่งของเมืองการสืบสวนขยายวงออกไปถึงเพื่อนร่วมงานเก่าของมีนาคนหนึ่งให้ข้อมูลว่าในช่วงที่มีนายังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดิม เธอเคยสนิทกับผู้ป่วยชายสูงวัยอีกคนและภรรยาของเขาก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันเช่นเดียวกันรูปแบบคล้ายกันจนไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแต่คดีกลับไม่ถูกเชื่อมโยงกันในตอนนั้นเนื่องจากไม่มีใครสงสัยมีนา เธอเงียบเกินไปเพื่อนร่วมงานกล่าวแต่สายตาเธอเหมือนรู้ทันทุกคนทั้งหวานทั้งเย็นชาในเวลาเดียวกัน ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ตำรวจมั่นใจว่ามีนาอาจไม่ใช่แค่หญิงสาวที่ตกหลุมรักผิดคนแต่เธออาจเป็นบุคคลที่วางแผนอย่างแยบยลใช้ความสามารถและตำแหน่งของตัวเองในการเข้าใกล้เป้าหมายแล้วค่อยๆควบคุมทุกอย่างตามที่ต้องการ วันหนึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดย้อนหลังจากช่วง2 สัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตพวกเขาพบภาพที่ไม่เคยมีใครสังเกตมาก่อนในเวลา 2:00 กว่ามีนาเดินถือถุงบางอย่างเข้าไปในห้องยาจากนั้นไม่นานเธอก็เดินออกมา โดยในมือนั้นไม่ถืออะไรเลยเธอเดินไปทางห้องผู้ป่วยพิเศษซึ่งภรรยาของสุธีนอนอยู่เพียงลำพังในคืนนั้นเนื่องจากสุธีอ้างว่าต้องกลับบ้านจัดการเอกสาร เวลาที่กล้องจับภาพเธอไว้นั้นตรงกับเวลาที่แพทย์เชื่อว่าสารพิษถูกฉีดเข้าสู่ร่างของผู้เสียชีวิตพอดี ข้อมูลชิ้นนี้กลายเป็นกุญแจสำคัญในการขอหมายจับอย่างเป็นทางการต่อมีนาแม้จะยังไม่สามารถยืนยันแรงจูงใจทั้งหมดแต่การปรากฏตัวของเธอในสถานที่และเวลาที่เฉพาะเจาะจงบวกกับหลักฐานการเข้าถึงยาต้องห้ามและความเชื่อมโยงทางการเงินกับสุธีทำให้ตำรวจมีน้ำหนักมากพอที่จะสั่งการตามล่าตัวเธอ เจ้าหน้าที่กระจายกำลังไปยังจุดชายแดนไทยพม่าซึ่งเชื่อว่าเธออาจกำลังพยายามหลบหนีออกนอกประเทศพาสปอร์ตของมีนาถูกอายัด บัญชีธนาคารถูกอายัดทั้งหมด เธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่เริ่มมาจากความรักหรืออาจจะเป็นความโลภ ในขณะที่การไล่ล่ากำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นสุธีเริ่มแสดงอาการทางจิตเขาพูดคุยกับตัวเองในห้องขังซ้ำๆว่าฉันแค่ต้องการให้เธอหลุดพ้นฉันรักเธอจริงๆเจ้าหน้าที่เวรเริ่มกังวลว่าเขาอาจจะทำอันตรายตัวเอง จึงมีการเปลี่ยนห้องควบคุมตัวไปยังห้องสำหรับผู้มีภาวะเสี่ยงสูง พร้อมนำจิตแพทย์เข้ามาประเมินอาการ แต่แม้ในสภาพนั้นสุธีก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้วางแผนฆ่าภรรยาเขาอ้างว่าไม่เคยรู้ว่ามีนาทำอะไรและคิดว่าเธอเป็นเพียงคนที่ให้ความสบายใจในวันที่เขากำลังจะพัง ทว่าสิ่งที่ขัดแย้งกับคำพูดของเขาคือหลักฐานการโอนเงินหลายรายการจากบัญชีส่วนตัวของเขาไปยังบัญชีต่างๆที่มีนาเปิดไว้ในชื่อปลอมบางบัญชีเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันก่อนการเสียชีวิตของภรรยาเงินถูกโอนไปไว้ต่างประเทศผ่านช่องทางที่ยากต่อการติดตามการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องของคนที่ไม่รู้อะไรเลย ในที่สุดการสืบสวนก็เปิดเผยจุดที่อาจเป็นต้นตอของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำมีนาเคยเป็นลูกสาวของผู้ป่วยรายหนึ่งที่เสียชีวิตจากการผ่าตัดผิดพลาดเมื่อ10 ปีก่อนโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยรายนั้นคือเครือเดียวกับที่สุธีเคยเป็นกรรมการบริหารก่อนจะเกษียณ และนั่นอาจเป็นแรงจูงใจที่แท้จริงของเธอการล้างแค้นผ่านแผนการที่แนบเนียนที่สุดด้วยการทำให้ชายผู้เคยมีอำนาจในชีวิตของเธอต้องสูญเสียทุกอย่างไปทีละนิดทั้งภรรยาชื่อเสียงและอิสรภาพ แต่ก่อนที่ตำรวจจะออกแถลงการหรือเผยข้อสงสัยใดๆต่อสื่อชายคนหนึ่งจากชายแดนติดต่อเข้ามาเขาอ้างว่าเห็นหญิงสาวหน้าคล้ายมีนาเดินทางผ่านด่านเมื่อไม่กี่วันก่อนใส่หมวกปิดหน้าพูดน้อยและใช้พาสปอร์ตปลอม ชื่อในพาสปอร์ตนั้นคือรัชดาวรรณการ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ด่านชายแดนแสดงหญิงสาวรูปร่างคล้ายมีนาสวมหมวกปีกกว้างแว่นกันแดดสีชาและผ้าพันคอคลุมใบหน้าเธอไม่พูดแม้คำเดียวตลอดเวลาที่อยู่ต่อหน้าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแต่สายตาใต้แว่นนั้นกลับจ้องตรงไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่สงบและไร้ความตื่นกลัวราวกับเธอรู้ดีว่าทุกย่างก้าวของเธอถูกคำนวณไว้อย่างแม่นยำแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองคนหนึ่งในจุดผ่านแดนจำได้ว่าเธอหันกลับไปมองแวบหนึ่งก่อนจะก้าวข้ามพรมแดนแววตานั้นไม่ใช่ความหวาดกลัวแต่เป็นการบอกลาต่อทุกสิ่งที่เธอเพิ่งทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งคดีฆาตกรรมชายวัย60 ปีที่เธอเคยกระซิบคำว่ารักและภาพลวงตาทั้งหมดที่เธอวาดไว้ในโรงพยาบาลสีขาวสะอาด เมื่อข่าวการหลบหนีของเธอถูกเผยแพร่ออกไปทั่วประเทศ คนทั้งประเทศสะดุดกับเรื่องราวนี้ราวกับมันเป็นบทละครที่แต่งขึ้นอย่างแยบยลความรักความตายและแผนการล้างแค้นที่ลากเส้นเชื่อมมาอดีตอันมืดมนกับปัจจุบันที่เต็มไปด้วยบาดแผลมันกลายเป็นข่าวว่าที่ทุกสำนักสื่อต้องพูดถึงบ้างเรียกเธอว่าพยาบาลปีศาจบ้างก็เรียกเธอว่าหญิงลึกลับผู้อายุเบื้องหลังความตายเงียบแต่ไม่ว่าคำไหนจะถูกใช้มีนาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่น่าหวาดหวั่นมากที่สุดในสังคมคนที่คุณเชื่อใจมากที่สุดกลับเป็นคนที่ทำลายคุณได้อย่างแนบเนียนที่สุด ในขณะที่มีนาเดินหายเข้าไปในเงามืดของโลกภายนอกสุธีกลับนั่งอยู่ในห้องขังด้วยสายตาเลื่อนลอยเขาไม่ได้พูดอะไรอีกเลยไม่ตอบคำถามไม่แม้แต่ปฏิเสธข้อกล่าวหาราวกับวิญญาณของเขาได้ตามเธอไปแล้วเหลือเพียงร่างไร้จิตวิญญาณที่จมอยู่กับความจริงอันน่ากลัวเขาถูกใช้เขาถูกหลอกและสุดท้ายเขาเป็นเครื่องมือที่ถูกโยนทิ้งเหมือนของเล่นที่หมดค่า แต่เรื่องราวยังไม่จบลงแค่นั้น หลายเดือนผ่านไปหลังจากความเงียบของคดีเริ่มซาข่าวใหม่ก็สั่นสะเทือนโลกโซเชียลอีกครั้งเมื่อมีคนพบบันทึกส่วนตัวฉบับหนึ่งในลิ้นชักเก่าของคุณสุธีที่ถูกเก็บไว้โดยลูกชายคนเดียวของเขาบันทึกนั้นเต็มไปด้วยตัวอักษรที่บรรจงเขียนด้วยลายมือหนักแน่นแต่บางหน้าก็มีคราบน้ำตาเปื้อนจนหมึกเลือน เขาเขียนว่า ผมไม่เคยรู้เลยว่าผมตกหลุมรักกับใครกันแน่ ผมคิดว่าผมได้พบกับแสงสว่างสุดท้ายของชีวิต แต่จริงๆแล้วเธอคือเงามืดที่หลอกล่อให้ผมเดินเข้าไปในหุบเหวด้วยความยินดีผมเลือกเธอมากกว่าความถูกต้อง เพราะในใจผมไม่เหลือสิ่งใดนอกจากความโดดเดี่ยว และในหน้าสุดท้ายเขาเขียนเพียงคำเดียวไว้กลางหน้า เวรกรรม ข้อความนั้นกลายเป็นไวรัลทันทีคนพูดถึงมันทั้งในฐานะคำเตือนและบทเรียนทางจริยธรรมบางคนตั้งคำถามว่าสุธีควรถูกเห็นใจหรือประณามในขณะที่บางคนมองว่ามีนาคือผู้หญิงที่ถูกชีวิตทำร้ายจนกลายเป็นปีศาจเงียบ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่อาจปฏิเสธได้คือเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดามันคือเรื่องของความเชื่อใจที่ถูกหักหลังความรักที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือและความลับที่เมื่อเปิดเผยแล้วก็ไม่มีวันทำให้ใครกลับมาเหมือนเดิมได้อีก หลายปีผ่านไปข่าวของมีนาหายเงียบเธอกลายเป็นคนไร้ตัวตนในฐานข้อมูลไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนบางคนหรือว่าเธอเปลี่ยนชื่ออยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเปิดคลินิกเล็กๆโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยเป็นผู้ต้องหาคดีสะเทือนขวัญบางคนเชื่อว่าเธอเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาด้วยศัลยกรรมจนไม่มีใครจำได้และยังคงดำเนินชีวิตในเงามืดต่อไปรอจังหวะเพื่อโจมตีเป้าหมายใหม่ แต่ก็มีบางคนเชื่อว่าเธอตายไปแล้ว เพราะไม่มีปีศาจตนใดหลบหนีเวรกรรมได้ตลอดกาล แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ความจริงเพียงข้อเดียวที่ยังคงหลอกหลอนใจของทุกคนคือ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนหน้าตาดีใจดีพูดจาน่าฟังและแต่งตัวสะอาดสะอ้านนั้น คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าใครเป็นผู้รักษาและใครคือผู้จ้องจะทำลายคุณอยู่เงียบๆและนั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เรื่องราวของมีนาและสุธีอาจจบลงในหน้าหนึ่งของแฟ้มคดี แต่ในใจของผู้ฟังผู้ชมทุกคนมันคือเครื่องเตือนใจอันยิ่งใหญ่ว่าในความเงียบงันของห้องพยาบาลในเสียงหัวใจที่เต้นช้าๆของผู้ป่วยที่ไร้สติอาจมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างเยือกเย็นรอเพียงจังหวะที่จะทำให้ความตายดูเหมือนความบังเอิญ และเมื่อคุณได้ยินเสียงรองเท้าของพยาบาลเดินเข้ามาใกล้หัวใจของคุณอาจไม่รู้เลยว่าเธอคือผู้ดูแลหรือคือผู้ส่งคุณไปสู่จุดจบอย่างนุ่มนวลที่สุดในโลกนี้